เอาเหี้ยมาถึงก็บ่นกูแล้ว
จะไม่เอาจริงๆหรองั้นลองชักมันออกมาดูไหมครับ
โอ้ชักโอ้ชัก
มันจะโยจะชักแล้วจะชัก
แต่แม่งร้องไห้ต่อหน้ากูเลย
มันนึงเมาส์หายออกอีกสับปะรังเคเอ้ย
แน่แน่ตอนที่สามคาตานะมีมานานกว่าสามร้อยปี
เอ๊ะใครครับเนี่ยคุณมากันได้สิบสามด้วยเหรอจะทำอะไรครับเนี่ย
ออกมา
แล้วไปอยู่ที่ไหนมาแล้วครับเนี่ย
กูไม่บอก
ไม่บอกสักนิดว่ามันจะเป็นอะไรวะเนี่ยผู้ใหญ่ทำไมเขาไม่ทำเอ้ยเอ่อคุณคานาโมริไม่พบเสียไม่พบเสียนานอะไรเนี่ย
ดูถึงปากซะ
เออไม่แล้ว
ตายละ
งั้นพูดแบบนี้แต่แรกก็สิ้นเรื่องหรอป้า
ใครจะไปเข้าใจมึงไว้
เออไอเด็กเลว
ไปใจไม่ออก
แล้วเราไม่ใช่เพื่อนกันงั้นเหรอ
มันจะใช้ได้ยังไงวะไม่ได้ลืมไปหรอกใช่ไหมเด็กโอ๊ยแดกเองไป
อะไรกันขนาดคนคุณต่อยยัง confirm เลยว่าอร่อยเอาฟันหลุดแล้วเหรอ
อุ้ยตายแล้วเมื่อกี้ฝากคนด้วยนะที่เป็นคนอ่ะร้องเพลงด้วยร้องเพลงด้วย
รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนไหน
งงแดกเลย แซ่บไรแท้
เอ้าไม่อยู่ไม่อยู่วะไปไหนอะขี้หรอ
เจ็บชิบหายเลย
สวัสดีฮะ แล้วกูมาไง แล้วกูหลบไง
รวมถึงต้องมาอยู่กับมึงด้วยเนี่ยมึงเนี่ย
โอ้ยแม่ง
ออดมันไม่ใช่หัวเป็นงั้นเหรอมองหาดูให้ออกอยู่ไหน
อย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไฟก่อน
กิ่งไม้หักอีกปัดซบโอ้โหตกหัวฟาดพื้นเจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังอยู่
ไอ้ชิบหายกูโดนแดดโอ้ยโอ้ยไอ้ ช่วยกู
อุ้ยกูไม่ดิ้นเลยโอ้ยกูจะมาช่วยกูไอ้สัตว์เออโอ้โอ้ยตุ๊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 
อุ้ย
โอ้มากเลย ตอนนี้เรียกว่าหัวสาหร่ายนะ
หัวสาหร่ายนี่หมายถึงผมเหรอครับ
เออฟังกูก่อนดิไอ้สัส
ฟังกูไม่ได้
กูเห็นตูดใช่ไหม
หันตูดมา
อย่าทำเด็ก
แม่มันอร่อยมุยจิโร่ความทรงจำจริง กลับมา ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะมองมาที่กูนี่เนี่ยเส้นผมได้เห็นไหมแต่มันไม่ก็หมดเบาตัวตัวเธอ ให้เขาหายไป
แล้วหลักมอโตคุยโทมูอิจิจิจิโร่ยังไงล่ะ
ไปลองซะน่ารักเชียว เจอกูปังน่ากูกินจริงนักโง่เง่าไอ้สัส
เฮ้ยชื่อไอเซสึไม่ใช่ไอซัน
โอ้ยแล้วกูเลือดออกไงเฮลบูบอยเอาอุตส่าห์อมไว้
พูดยังไง
อวตารเลย
มีชีวิตอยู่เลยหากระโหลกสองมาเป็นสองซี่ซะไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
ชื่อกูบ่อยนะเรียกชื่อกูบ่อยนะ
โมทำอะไรอยู่วะไอ้
โอ้ รางไม่ดีอีกแล้ว
โดนแทงไปซะไอ้แทงคอไปซะ
แทงคอ
อย่าเพิ่งตายนะ พี่กำลังจะไปแล้ว
กูยังไม่ตาย
เป็นคนใช้ปานตะกัว
โอ้นี่ถ่ายเลย
เอาไปซะ
น่าหงุดหงิดยิ่งนักน่าหงุดหงิดยิ่งนักไอ้สัตว์เป็นเนื้อที่มีเซลล์เดียวกับเราอย่างนั้นเหรอไม่ไฟฟ้าไหลผ่านบ่ได้เลยไอ้เด็กนี่ลางสังหรณ์โคตรดีชั่วพริบตาที่มันเข้ามาในห้องในตอนนั้นเร็วไป
ตามด้วยตีนไก่
โอ้ double kill เฉย
เหตุที่ฉันรับผิดชอบกับหมู่บ้านช่างตีดาบนั้นมันอยู่ใกล้กันมากเลยเนาะโอ้โหบังเอิญเหมือนเขียนบท นี่แหละต้องพยายามแล้วพอตัวอะไรก็ไม่รู้ พูดกันเอาเลยก็ด้วยนึกว่าตายหาไปแล้วดีจังเลยนะครับผู้ขอบคุณบ้างก็ดีนะอี
ตอนที่ห้า ดาบแดงสีเหลือง
มีดาบคาตานะที่มอบให้ท่านโอคิโทอยู่ด้วยเรียบไว้เล่มนั้นอ่ะเออช่างแม่งอ่ะไปเอาเถอะ
โอ้โหเดี๋ยวสาวรู้ทันอีกนะ อยากจะสาวว่านายใช้เน็ตค่ายอะไรน่ะจะใช้เมื่อกี้ภาพค้างจากกระจอกมากเลย
เฮ้ยเฮ้ยปานวาลีปานอัศนีปานไม่มีจะแดกแต่เพื่อนมาขอตังค์
แค่แค่เสาหลักความรักที่ผ่านทางมา
ผู้ใหญ่บ้าน
ไอ้กูตาย
อ้าวจบแล้วหมด
นึกว่าตายไง
มีถั่วไหม
กูเห็นตูดใช่ไหม
อย่าเพิ่งขยับจะดีกว่านะคะ
กูเห็นตูดใช่ไหมเนี่ย
อย่ามองแต่ตูดกูสิ
เฮ้ยตูดตูด
เลิกมองตูดกูซะทีกูมองท่าทีนึง
ตูดเต็มตา
ใครมองตูดเป็นเกย์
โอ้แล้วกูตายเหรอ
ยังไม่ตายอีกเหรอ
ได้อยู่ในองค์กรของสาวรักน่ารักแบบนี้โอ้ยมีความสุขเหลือเกิน
โอ้ยจะตายห่าอยู่แล้วยังพูดอย่างนี้อีกเหรอ
นี่มันเป็นไงวะจะหนีสิไอ้สัตว์ไอ้ แม่ไอ้ โดนกูไงทำทรงไอ้สัตว์
ภาคหมู่บ้านช่างตี
ภาคหมู่บ้านช่างตีตู่
ใครเป็นอะไรวะ
โอ้โหควันคุ้งพวกนี้มันหายเมื่อไหร่แล้วก็พวกเราก็ดึงมันได้อยู่แล้วแหละเออ
อุ้ยจริงปะเจออุ้ยตัวเธอ
ตายแล้วจริงๆนะครับ
แกกำลังพูดเรื่องอะไรกูใช้เน็ต
โอ้ใช้ตอนนี้เน็ตฉันได้ไปแล้วล่ะ
เน็ตไปเน็ตไปจริง
โอ้โอ้
เอามาแล้ว
ไปจริงไง
ไปจริง
ใช่แล้วล่ะเมื่อกี้เน็ตกูไปเมื่อกี้เลย
น้ำตามีน้ำตาได้ไงวะ
เฟี้ยวใช้พานหมอแล้วเฟี้ยวขนาดไหนวะ
กำลังย้ายค่ายอยู่สินะ
คิดว่าเก่งจริงขนาดนี้อยู่ก็ตายหาแล้วล่ะไอ้น้องต่อให้อยู่หรือตายก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเข้าใจไหมเปลี่ยนเน็ตก็ไม่ช่วยอะไรหรอก
โอ้โหน่ะไอเน็ตกากนี่มันคำพูดของฉันต่างหากละ
พูดมากปากเหม็นคิดว่าเด็กแรงเหมือนกูเลยไงขาดอากาศหายใจก็ตายไปเลยซะไอเน็ตดีเอ้ยถ้าในเน็ตกากเหมือนฉันได้จะซาบซึ้งเลยล่ะ
รู้สึกเหมือนคนอิจฉาเล็กน้อย
ปล่อยดาบเถอะ
ไม่ปล่อย
โอ้ดาบกูไหม้แล้ว
ฮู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 
เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นจึงอาบไปด้วยเลือดนี่มัน
ดาบเมน
บนเหี้ยอะไรไปสู้สิวะไอ้สัตว์
มองมานี่ไอ้สัตว์
อะไรวะน่ะ
ผมดาบที่ลุกไหม้เป็นไฟดาบสีแดงชาติอยู่ในความทรงจำของท่าน
เก็บหนึ่งคิว
อะไรอ่ะ
คิว
โอ้กูโดนเกลียน
อันนั้นคิว
กางเกงในก่อนไหม
Quad kill
ปัดมาทางไหน
คิว
ควันมันสีไม่ใช่เหรอ
Penta kill
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
แบ่งเพื่อนคิวมันใจเย็น
Legendary
เน็ตกูกา
เฮ้ยลมบ้าหมู
เนี่ยเนี่ยอันนี้บาจิลาล่าสุด
ลมบ้าหมู
ฉันอาจจะฟื้นฟูได้แล้วไอ้นาย
เนสโก
ฟันคอเนสโกะ
เก่นยาเออน้ำลายย้อยแล้วมึงเป็นอะไรแถมบีบคอฉันด้วยฉันจะตายแล้ว
กูลืมเติมเน็ตใน
อ๋ออย่างนี้นี่เองไอ้ปัญญาอ่อนเอ้ยเออฉันน่ะเน็ตดีส่วนนายเน็ตแย่
เอ๊ะจมูกหรือ จี พี เอส วะ
มองหาข้าไม่เจอหรอกแม่งโง่ไงมองไม่เห็นไอ้ควาย
อยู่นั่นแล้วไอ้เน็ตเอ้ยไอ้เน็ต
นี่อยู่นั่นเลย
มีไฟแล้วเข้าเน็ตบ้านฉันกำลังดับ
เฮ้ยเจอกูนี่ไอ้สัส
โอ้โหกูกลับมาอีกแล้ว
โอ้ยอะไรวะ แม่งเด็กนั่นมันรวดเร็วยิ่งกว่าเดิมเข้าไปอีกเร็วเฮียอะไรขนาดนี้มันก็เลยยิ่งกว่าข้อมูลที่ทั้งหมดจะตอบวะเป็นการต่อสนองที่ต่างกันเพื่อปรับตัวกันต่อโถ้ย
บทหายไปไหนอ่ะ
ต้องไปหาของหนักมาซัดไอ้เด็กนี่
เด็ก
มันอยู่ไหนเลยตรงไหน
ตาถั่วเอ้ย
ตรงไหน
กูบอกให้มงลองล่างไอ้
มันนี่
ใครเล่นบอลซับเวย์
หลายคนเลย
ขยันไง
เฮ้ยแขนกู
อ่าพิรุณกระลำแทง
ลังพึ่งนะใครโดนวะเฮียลังพึ่งเจอ
แล้วกูวิ่งไง
เล่นมันเลย
อุ้ยหำขาดเอาใช่
เยี่ยมเรื่องน่ะ
ยาแม่มตา นี่มองไปไหนจ้าสวยไม่พอใจกับสิ่งที่ข้าทำอย่างไรเหรอไอ้นาย
กูไม่พอใจ
เจ้าพวกมนุษย์ชั่วช้า
มึงอ่ะชั่ว
แล้วกูตายไง อืมโดนด่าอยู่ไม่ได้ วิตายมีจะพูดแค่นี้แหมเออเขาอย่างนั้นนี่เข้ามาเสือกทำไมวะพวกนั้นกับแกก็หาได้เกี่ยวข้องกัน
ไอ้ปัญญาอ่อน
อีโดนด่าปัญญาอ่อนยอมไม่ได้ไปเลยงูดินทะเลทรายมังกรเจ็ดสีเกี้ยวหมี
กว่าพวกเราจะมีบทก็นานชิบหายเลยนะจะเงียบทำไมว่ามีปากก็ไว้พูดเดียวว่าเข้าใจไหมไอ้เอารักเอ้ยไปละ
ทีมภาคที่มันฮาจริง
บทกูมาสักที
ฟังแล้วทำไมมีดหน่อย
มีแล้วมึงเฟี้ยวขนาดไหนวะใครมาเหลาอะไรวะ
เหลาดินสอไงเวน
ดินสอบ้ามึงเป็นแท่งกูตีกูเหรอ
กูทั้งนี้แหละอย่ายุ่งดิสัตว์ออกไปกูสมาธิกู
ด่าทีเน็ตปิงเลย
ไอเด็ดกากกูจะเหลาดินสอต่อ
มันด่ากูเด็ดกาก
โนสนโนคากูจะเหลาดินสอต่อกูไม่สนไอ้พวกเด็ดกากเหตุผลที่แกเด็ดกากเลยเพราะแกน่ะไม่ยอมเหลาดินสอเรื่องของมึงกูไม่สน
ๆอสูรต้องมาง้อ
น้ำเป็นกระทังชิบหายเลย
ลุงลุง
僕がもっとちゃんとしなきゃいけなかったのに。
ปลาเสียงหน้าไปทอดแดกมากเลย
เปล่านะคะฟู